สวัสดีจ้า มาค่ะ วันนี้มาเฮ็ดอ่อมเนาะค่ะเนาะเฮ็ดแกงอ่อม หมูสับจ้ะ หมูสับ แกงหมูสับ พริกแกงมีหัวหอมกระเทียมด้วยค่ะพี่น้องค่ะข่าตะไคร้ค่ะ ก็จะมีข้าวคั่วนะคะ ก็จะมีผักชี ต้นหอม ฟักทองค่ะ แล้วดูอีกรอบนะคะ ก็จะมี นี่ค่ะ หมูสับค่ะ เตรียมหม้อค่ะ สาวสาก็สิใส่พริกลงไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใส่พริกที่เฮาตำอะค่ะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ มีปลาร้าผงนัวค่ะพี่น้องจ้า เดือดแล้วค่ะพี่น้อง เดือดแล้วนะคะ สาวสาเอาน้ำใส่หน่อยนึงจ้ะ มาเริ่มเฮ็ดกันค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้วจ้าทำง่ายๆค่ะ สูตรสาวสา สาวสาใส่หมูสับไว้ไปค่ะพี่น้องค่ะหมูสับ ใส่ไปจ้ะ ก็ สาวสาใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะพี่น้อง ปรุงเกลือค่ะทำกับข้าวต้องใส่เกลือนะคะ เนื้อหมูเริ่มสุกแล้วเรามาปรุงกันจ้า สาวสาใส่น้ำปลาร้าลงไปเด้อค่ะพี่น้อง สาวสาจะปรุงก่อนนะคะ อีกนิดนึงค่ะ ใส่นิดเดียวค่ะพี่น้อง มือหนึ่งจับกล้องเด้อค่ะพี่น้องขี้ข้านตั้งค่ะ ต่อไปกับผงนัวเด้อค่ะพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ขาดบ่ได้ค่ะ บ้านสาวสาถ้าบ่ใส่คันมาเข้าได้สาวสาสิเอาใส่น้ำจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปสาวสาจะใส่ฟักทองนิดหน่อยนะคะ ใส่ฟักทองเข้าไปก่อนนิดหน่อยจ้ะพี่น้อง ใส่ฟักทองเข้าไปก่อนนิดนึง บ่ใส่หลายค่ะพี่น้อง ทำนิดเดียวจ้ะ ทำแค่พอทานนะคะ เติมน้ำค่ะพี่น้อง น้ำนี่ก็น้ำล้างครกค่ะ เติมลงไป รอน้ำเดือดเนาะพี่น้อง รอน้ำเนื้อเดือดนะคะ รอฟักทองสุกค่ะ หม้อแกงเริ่มเดือดแล้วค่ะพี่น้องคะ เดือดแล้วจ้า เราก็สิใส่อ่า ข้าวคั่วลงไปนะคะ นิดนึงค่ะ เพราะว่าข้าวคั่วเขาจะสุก โอ้ บ่นิดละค่ะ ใส่เบิดละ นึกว่าข้าวคั่วเยอะค่ะ นึกว่านิดเดียว อาจจะรำคาญเสียงพากย์ของสาวสานะเด้อค่ะเด้อ เพราะสาวสาก็ ก็จะบอกเนาะค่ะเนาะ ก็จะคุยไปด้วยเนาะค่ะ รอข้าวคั่วสุกค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปก่อนค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปก่อน ชีลาวใส่ทีหลังค่ะ ใส่เวลาปรุงลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เสียงอาจจะเบาเลยเด้อพี่น้องค่ะ